เฮ้ย
เฮ้ย
นี่คือประสบการณ์ใหม่แห่งการสื่อสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Chiang Mai
ถูกต้องครบถ้วนทันสมัยรวดเร็วรอบด้าน
ทุกข้อมูล ข่าวสาร ส่งตรงถึงมือคุณ
สามารถค้นหาเราง่ายๆด้วยคำว่า MedCMU อย่าลืมนะครับ MedCMU
Website, Line, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, Telegram, Blockpit, Clubhouse, Podcast, Podbean, SoundCloud.
แล้วพบกันนะครับ